สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเอลบาฟนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าจักรพรรดิที่เขาน่าจะมีอีกหนึ่งวิญญาณที่มันอยู่ในร่างกายของเขานั้นจะมาที่เอลบาฟอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งในที่นี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าจักรพรรดิคนนั้นเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงหนวดดำหรือว่าอะไรแบบนั้น เพราะว่าตัวละครของหนวดดำเนี่ยมันก็จะมีหลายการวิเคราะห์ที่บอกนะว่าหนวดดำนอกจากที่เขานั้นจะมีร่างกายที่แปลกประหลาดเขาน่าอาจจะมีอีกหนึ่งวิญญาณที่อยู่ในร่างกายอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าคนที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือจักรพรรดิหนึ่งคนที่เขาน่าอาจจะกลับมาจากความตายแล้วก็มาที่เอลบาฟเพราะว่าตัวละครตัวนี้นี่ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเอลบาฟเหมือนกัน ซึ่งตัวละครตัวนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือตัวละครของบิ๊กมัมเพราะว่าก่อนหน้านี้บิ๊กมัมเธอนั้นก็ได้พ่ายแพ้แล้วก็ตกลาวาในภาควาโนะไปแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าฉากการตกลาวาเนี่ยบิ๊กมัมนั้นก็จะมีโอกาส 50-50 ที่เธอนั้นอาจจะตายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าซูดที่เกิดมาจากวิญญาณของบิ๊กมัมนี้ยังไม่ตายแล้วก็ยังไม่หายไปเนี่ยนั่นก็หมายความว่าบิ๊กมัมที่ใช้พลังผลปีศาจเธอนั้นก็น่าจะยังไม่ตายแล้วก็รอดชีวิตมาเหมือนกัน และก่อนหน้านี้เรื่องราวเกี่ยวกับบิ๊กมัมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าบิ๊กมัมนั้นมีความเกี่ยวข้องกับเกาะคนยักษ์เอลบาฟตั้งแต่เด็กและทุกคนที่เอลบาฟนั้นก็รู้จักเธอใช่ไหมฮะ และแถมตัวละครบิ๊กมัมและก็มาเธอร์คาเมลเนี่ยมันยังมีเรื่องราวปมปริศนาที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมาอีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่ในตอนนี้ปมปริศนายังไม่ได้มีการเปิดเผยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่บิ๊กมัมเธอนั้นจะปรากฏตัวแล้วก็มาที่เอลบาฟเพื่อเปิดเผยปมปริศนาเกี่ยวกับมาเธอร์คาเมลในอดีตและนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าบิ๊กมัมเนี่ยอาจจะกลับมาจากความตายแล้วก็ปรากฏตัวมาที่เอลบาฟแต่ว่าที่เราเกริ่นไว้ต้นคลิปนั่นคือจักรพรรดิคนนั้นเนี่ยคือคนที่มีอีกหนึ่งวิญญาณในร่างกายอะไรแบบนี้ซึ่งก็แน่นอนนะว่าบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นคือคนที่มีความสามารถที่เหมือนกับมาเธอร์คาเมล ซึ่งมันคือความสามารถในการทำให้สิ่งของเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาได้โดยการใช้อายุขัยนะฮะหรือไม่ก็ใช้อายุขัยหรือว่าวิญญาณของเธอเนี่ยในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้มาเธอร์คาเมลเนี่ยก็ใช้ความสามารถแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าจู่ๆหลังจากที่บิ๊กมัมได้กินขนมเนี่ยมาเธอร์คาเมลเนี่ยก็ได้หายไปเลยบิ๊กมัมก็ใช้ความสามารถของมาเธอร์คาเมลด้วยซะงั้นมันก็เลยมีการวิเคราะห์กันไปนะว่าบิ๊กมัมเนี่ยแท้จริงแล้วเธอนั้นกินมาเธอร์คาเมลเข้าไปอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่บอกนะว่าถ้าเกิดมาเธอร์คาเมล เธอนั้นจงใจให้บิ๊กมัมนั้นได้รับพลังผลปีศาจเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่าในเนื้อหาในภาควาโนะมันควรจะมีแค่ไคโดที่เป็นศัตรูแล้วก็เป็นบอสใช่ไหมฮะแต่ว่าจู่ๆบิ๊กมัมนั้นก็มาเข้าร่วมด้วยซะงั้น ซึ่งในเนื้อหาในภาควาโนะไคโดเนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นแล้วแต่ว่าบิ๊กมัมที่ได้มีการต่อสู้จนพ่ายแพ้เนี่ยเธอนั้นกลับไม่ได้มีการเปิดเผยและโชว์ความสามารถนะฮะของพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นเลยสักนิดเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหตุการณ์พวกนี้มันน่าสนใจนะว่าความสามารถของบิ๊กมัมที่มันตื่นขึ้นเนี่ยมันจะเป็นความสามารถยังไงแล้วก็เป็นพลังแบบไหน เพราะว่ามันน่าสงสัยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมาเธอร์คาเมลนั้นได้ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นโดยที่เธอนั้นได้ใช้พลังนั้นกับบิ๊กมัมหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความสามารถที่มันตื่นขึ้นเนี่ยมันคือความสามารถในการใช้อายุขัยของตัวเองเพื่อไปอยู่ในสิ่งมีชีวิตโดยที่มันมีเงื่อนไขที่มันยากมากเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นเนี่ยการที่มันจะทำแบบนี้ได้มันก็จะมีโอกาสสูงมากนะฮะ แต่เพียงแค่ว่าความสามารถที่มันโกงขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีเงื่อนไขอะไรที่มันยากมากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมาเธอร์คาเมลเนี่ยเธอนั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมก่อนหน้านี้ในเนื้อหาในภาควาโนะในตอนที่บิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นตกทะเลเธอนั้นความจำเสื่อม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่บอนนี่เนี่ยเธอนั้นตกทะเลและกลายร่างเป็นเด็กใช่ไหมฮะซึ่งนั่นก็จะเป็นเหตุการณ์คำใบ้ที่บอกนะว่าบอนนี่เนี่ยร่างจริงของเธอนั้นเป็นเด็กเพราะว่าร่างผู้ใหญ่ที่เธอนั้นใช้เนี่ยมันมาจากความสามารถพลังผลปีศาจเพราะฉะนั้นการที่บิ๊กมัมนั้นตกน้ำและความจำเสื่อมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวความจำเสื่อมนะฮะแต่ว่านั่นอาจจะเป็นตัวจริงของบิ๊กมัมที่เธอนั้นถูกมาเธอร์คาเมลนั้นควบคุมร่างกายตลอดมาก็เป็นได้ เพราะว่าการที่มาเธอร์คาเมลเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอนั้นมีความสามารถแบบนั้นและเธอนั้นต้องการร่างกายที่แข็งแกร่งของบิ๊กมัมเนี่ยการที่มาเธอร์คาเมลนั้นจะทำแบบนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกประหลาดอะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่าหลังจากนี้เนี่ย ในเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันจะมีเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้นั้นเกิดขึ้นหรือเปล่ายังไงเราก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ